ไปแม่ ไปแม่ ให้เฮาก็ได้ ไปแม่ ไปแม่
แม่นบ่
นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง นักเรียนกำลังร่วมถ่ายภาพนะครับกับครูประจำชั้น แล้วก็ป้าสวนผักนะครับ จ้า หวัดดีจ้า ครับ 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 เดี๋ยวโอกาสหน้าก็จะมาใหม่เหมือนเดิม
งามจังเด้
อุ้ย แม่จ้า คือท่านเดียวกัน แนว ง่ายกว่าแล้ว รวดเดียวเลย ตีกรอบรวดเดียวเลย
ง่ายกว่าแล้วก็ตีแบบฝั่งเดียว
เออ รวดเดียวเลย ไม่ต้องตีแบบข้างนะ
แบบข้างลองข้างในดิ
ขุดร่องดินข้างนั่นหมดแล้ว
ขุดร่องเลย
ก็เทปั๊บหลุดเลยอะ ขุดร่องดินหน่อยนึงก็นั่นอัดหมดเลย เอาคานขึ้น เอาดินมาใส่บาดนี้ โอ้ย บ่ได้ บ่ได้
ต้องเทคานก่อน
ต้องเทคาน เออ เทคานอัดดิน อัดดินแล้วจะมาใส่พื้นอีกทีหนึ่ง
ใจร้อนนะเจ้านี่เนาะ
แม่น มันเทรอบเดียวบ่ได้เด้อครับ
บ่ได้ว่าหยัง
ต้องบอกว่าคานกับพื้นอยู่กัน โอ้ย ใส่กันนั่งพากันนั่งยิ้มอยู่ โอ้ รวดเดียวจบเลยเนี่ย จบแล้ว เก็บเลย
พี่เสือ เก็บสายไฟนะครับ
ถอดปลั๊กเลยนะ
ครับผม ถอดปลั๊กมาเลย
เห็นแล้ว ช่วงมาละมืดตึ๊บเว้ย
ตาเสีย ตาเสียเขา
เป็นผัวยายก่อน
ตาเสียกับเขาแล้ว ยายว่า
แม่น ตาเสียยายกับเขา แจกเขาก่อน
การเฮ็ดหลายรอบบ่
งานเฮ็ดหลายรอบ
ลอยวงลอยวันบ่ต้องเลยดิ
เออ แจกมือเดียวจบเลย เผาเสร็จปุ๊บก็แจกเข้าต่อเลย อุ้ยอุ้ยหัวหัว
กลางแล้วมันเดือง
เออ มัน
นอนเนี่ย เนี่ยเป็นไม่เดือง
ระวังตีเสื้อเขียวเด้อ แนมเบิ่งเด้อ มันมีเสื้อเขียวอยู่เด้อ
พะยี่ไปอยากเฮ็ดจังซั่น ใส่กาวแม่มันคอมเสือกอยู่แม่
เออ
โอ้ เนาะ
ตัดเสื้อเขียวออกกันตัว
เออ แม่น
มาสร้างว่าแท้ นั่นน่ะโคตรไวอยู่ครับ
ปล่อยลงเลย
คือของบ่ดีปานนั้นก็สิทำลายเดือดร้อนเลย ม้วนใส่ขวดไว้แล้วก็ให้มันได้อยู่หึงแหน่
เฮ็ดคือประตูเขา
กันดอกวะ
เฮ็ดคือประตูเขา
โอ้ย ไป ตรงกว่านี้บ่มีแล้ว ใช่เลย พวกนี้เนี่ย ตรงกว่านี้บ่มีแล้ว
ตรงครับ เที่ยวนี้ยังมาขึ้นโครงงานเนาะครับ บ่มีเป๋บ่มีเกียร์
ปากแปรพุ่นน่ะ แปร อันนี้ก็บ่ได้เปลี่ยนเลย
จับระดับได้มันก็ได้
อ๋อ มาตรฐาน มอก ได้เนี่ย
เนี่ยออกก่อนเด้อ
เนี่ยออกก่อน ตัวตาม
พี่เสือบ่เก็บสายไฟ สายไฟบ่ได้เก็บ ใช้งานต่ออยู่
โอ้ เก็บไว้ซะพี่เอ้ย
บ่ สายไฟไม่ต้องเก็บ เอาแต่ปลั๊กมันเข้ามาก็พอแล้ว
ก็ว่าไป
เออ เอาปลายมันเข้าไปพอ
เอาแต่ปลายเข้ามาแล้ว บ่ต้องเอา บ่ต้องม้วน
ถ้าเกิดว่ากลัวมันจะโดนฝนก็เอาขึ้นตรงผนัง สายไฟเราไหวบ่ อันนี้ขาดเอา
ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เวลาขณะนี้ก็ 13 นาฬิกานะครับ 21 นาทีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันพุธ สีประจำวันคือสีเขียว ขึ้นจะค่ำเนาะนะครับ วันนี้ 5 ค่ำนะครับ คือ 5 ค่ำนะครับ เดือน 7 ปีมะโรงนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่านะครับ แสงแดด แดดจะออกแล้วนะครับ ภาษาอีสานนะครับ แดดออกแล้วนะครับ เมื่อกี้นี้ก็ยังนะครับ ก็ยังร่มอยู่เลยนะครับ ตอนนี้ก็แดดออกมาแล้ว นี่นะครับ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ส่องแสง
ส่องแสง
จ้านะครับ เขาเรียกว่าจ้า คือแสง แสงจ้านี่คือแสงสว่างเต็มที่นะครับ